สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับวีอีกแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้วีก็จะมาแชร์สูตรนะคะสปาเกตตี้นะคะที่ทำง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรประยุกต์นะคะสำหรับ ให้แฟนฝรั่งนะคะทานก็จะเป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีนะคะส่วนประกอบวันนี้ก็เครื่องก็จะไม่มีอะไรมากมายนะคะบีก็จะมีแครอทค่ะ แล้วก็หอมนะคะหอมแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ มีหอยแล้วก็มีแฮมค่ะ ปกติแล้วอะแฮมอะเราไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ แต่ว่า ปกติแล้วบีจะใส่หมูสับ แต่ว่าหมูสับไม่มีนะคะ ก็เลยเอาแฮมนะคะใส่ ไปจากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำซอสกันนะคะ ค่ะ ทุกอย่างนะ เราก็จะหั่นแบบเป็นลูกเต๋านะคะ เป็นละเอียดเลยนะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีอันนี้เป็นพิสตาซีเลียนะคะ เป็นผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อนๆบีก็จะใส่นะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงแดงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเนยค่ะ บีก็จะต้มน้ำนะคะจะต้มเส้นนะเพื่อนๆ แล้วก็จะผัดซอสนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปเสิร์ฟกัน มาจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆมากินหอย หอยที่บีไปซื้อมาจากโฮเฟือนะคะ นี่ เอาน้ำออกสักหน่อยก่อน น้ำจิ้มนะคะ เราก็มีแล้วนะ มาจ้ะ นี่ ไม่ได้มากินโชว์นะคะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ นี่มีน้ำจิ้มด้วย แซ่บๆ แซ่บๆด้วยกัน แล้วก็ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำลูกพรุนนะ ที่ว่าบีเก็บลูกพรุนมาแล้วทำน้ำลูกพรุนนะคะ บีก็จะกินกับโซดา อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มันเข้มข้นค่ะ ใส่เยอะมากมันก็จะ จ้ะ อร่อยจ้า ลองกินนะคะ ครั้งแรกอ้วนดีนะเพื่อนๆนี่บีเอามานึ่งแบบไทยเลยค่ะ ก็จิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยค่ะ รสชาติดีมาก มา <laughs> ทำสปาเกตตี้ให้แฟนนะคะ ทำเยอะ ตัวเองจะกินด้วยแฟนกินไปแล้วจานหนึ่งกลับมาจากทำงาน ก็เลยใส่หอยไปด้วย ใส่หอยใส่กุ้งจ้ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ไม่เหนียวเลย ไม่แพงเลยนะเพื่อนๆ ซื้อที่โฮเฟอร์นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านใหม่ <laughs> อีกแล้ว ฝนมันตกค่ะ แล้วก็แฟนไปทำงานนะคะ ไปบ้านลูกค้า อันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่นะเพื่อนๆ เขาก็อยากจะทำสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนขุด 2-3 วันแล้วแฟนบีไปดูนะ ก็ถามว่าทำไมไม่ให้ไปด้วย แกบอกว่า ตอนนี้นะคะ เขากำลังขุด แล้วสวนนะมันเป็นสวนเล็กๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไปมันอันตราย เพราะว่าหมาด้วยคนด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็รถแบ็คโฮนะคะ รถขุด รถเจาะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าให้เลยขั้นตอนนี้ไปก่อน แล้วถึงค่อยไปได้ ตอนนี้มันอันตรายนะ เพื่อนเราก็เลยโอเค ที่แรกวันนี้ก็ว่าจะไปบ้านใหม่นี่แหละเพื่อนๆแล้ว เพราะว่าตอนที่แกไปทำงานแกก็ไม่ได้แบบว่าไปทำ แกแบบไปให้คำปรึกษาเพื่อนๆ เพราะว่า แกไม่ได้ไปทำเองนะแกไม่ได้ไปขุดเองนะ แกก็ไปให้คำปรึกษาแล้วทีนี้ ฝนมันตกจ้ะ แกก็ไปครึ่งวันนั่นแหละกลับมาอีกครึ่งวันตัวเปียกมาเลย แกก็เลยว่าไม่ไปแล้วบ้านใหม่เนาะเพราะว่า ชุดทำงานอะไรเงี้ยมันเปียก แกก็เลยมาเปลี่ยนอาบน้ำอาบท่านอน แล้วก็ซักชุดทำงานจ้ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราโชคดีหรือเปล่าเราไปเจอหอยสดเนาะ แฟนก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ถึงคิวได้เปลี่ยนหน้าต่างแล้วเพื่อนๆ ดีใจ ประตูเราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนๆ มันก็เป็นสวัสดิการนะคะของที่นี่นะคะ แฟนอยู่มา10 กว่าปีแล้ว เกือบ20แบบเพื่อนๆได้ คือ มีอพาร์ตเมนต์ที่นี่แต่เราไม่ได้อยู่นะคะเราให้คนอื่นเขาอยู่ แต่เป็นชื่อของแฟนไง ส่วนเรากับแฟนก็ไปอยู่ข้างนอก ไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก แล้วทีนี้ ประมาณสิ้นปีที่แล้วนี่แหละเพื่อนๆมันก็มีปัญหาว่า เบื่อเจ้าของบ้านที่ว่าเขาให้เช่าอะนะ เขาเรื่องมาก แล้วก็พอดีคนที่เช่าอพาร์ตเมนต์เขาก็จะคืนห้องพอดี เราก็เลยบอกแฟนว่า มาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนาะแล้วก็ระหว่างที่เราอยู่อพาร์ตเมนต์เราก็หาบ้านไปด้วย หาบ้านใหม่ไปด้วยก็มาอยู่ได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วเพื่อนๆ ถึงไหมไม่แน่ใจนะกลับมาจากเมืองไทยประมาณนี้แหละค่ะ 6-7 เดือน ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ก็พอมาอยู่ที่วีนใช่ไหมคะก็อยู่ก็อยู่ได้นะอยู่ไปอย่างนั้นแหละอยู่เพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ออกทำงานกันทุกวันกลับมาก็แค่อาศัยนอนเนาะแล้วก็ทำกินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่า แฟนอะ เขาก็แบบอยากให้เรามีสวนมีที่พักผ่อนมีที่กินกาแฟนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มีน้องหมาด้วยเพื่อนๆ เมื่อก่อนตอนเราอยู่บ้านใช่ไหม เราก็ คือเราก็ไม่ได้รับผิดชอบน้องหมาอะไรมากมายนะแบบตื่นเช้ามาเราก็เปิดประตูให้น้องหมาออกไปขี้ไปเยี่ยวเพราะว่ามันมีสวนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยเก็บทีเดียวนะคะ เก็บอึน้องอะนะทีเดียวแบบว่า 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอเราย้ายเข้ามาอยู่ในวีนเนาะมันก็ ลำบากเรื่องนี้แหละเพราะว่าเราไม่มีสวนจ้ะเพื่อนๆ ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องพาน้องลงไปขี้ไปเยี่ยว เมื่อกี้บีก็เพิ่งพาน้องไป ขี้มาจ้ะ ก็นั่นแหละพาเขาไป แล้วก็พอทำงานได้สักพักหนึ่ง ประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็ไปทำงานที่สเตอร์ซิ่งเนาะก็มีลูกค้านะคะตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันรอมอเตอร์นะคะ เขาสั่งมอเตอร์ออนไลน์ ก็ไปคุยกับเขานี่แหละเพื่อนๆว่า คือเจอใครเราก็พูดเนาะเพราะมันเป็นเรื่องปกติว่า กำลังหาบ้านเช่าอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย พอดีว่าเจ้าของคนที่เขาเป็น คนที่เขาจะทำสระว่ายน้ำอะค่ะ เขาก็เลยบอกว่า มีคนเขาจะให้เช่า มีบ้านนะคะที่เขาจะให้เช่าใกล้ๆนี้เธอก็ลองไปดูพอเราไปดูแล้วเราก็ถูกใจนะเพื่อนๆก็นั่นแหละพอเราไปดูเสร็จ มัน บีคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายคือแบบอะไรที่มันจะเป็นของเรานะเพื่อนๆหมายถึงว่า แบบ เราจะได้อยู่ได้ดูแลเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะได้มาง่ายๆนะคะก็พอเราไปดูเราก็ถูกใจนะคือที่ถูกใจนะเพราะว่ามันมีหลายห้อง เวลาที่ญาติพี่น้องมาเที่ยวหาอะไรประมาณนี้แหละเขาก็จะได้มาค้างคืนได้มานอนเล่นอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่า แบบไปมากลับอะไรอย่างนี้ไงคือไม่ต้องรีบมารีบไปรีบกลับอะไรอย่างนี้ก็หาเวลาว่างๆมานอนเล่นนั่งเล่นได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้น้องหมา มี โรงรถให้แฟนไว้ซ่อมของอะไรประมาณนี้มีห้องใต้ดินคือมันมีครบหมดแหละเพื่อนๆนะคะแล้วก็พื้นที่กว้างมากนะแล้วก็แบบว่า มีเขาเรียกอะไรมีแม่น้ำอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเข้าแบบตรงตามสเปคเลย เราก็เลยนะคะไปคุยกับ เจ้าของบ้านนะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็ทำอะไรนะเขาเรียกสัญญา เพราะว่าเขาก็จะมีหนังสือสัญญา คือเจ้าของบ้านคนนี้เขาเป็นทนายนะคะอ่าฮะเขาเป็นทนายแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเราก็ทำสัญญา คือมันง่ายมากนะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนกับ บ้านนะคะ หลังที่เราอ่ะเคยจะไปเช่าอยู่นะคะ ตรงนั้นน่ะมันอยู่ที่พวกสตันนะคะ มันก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งว่ามันน่ะไกลจากที่ทำงานเรานะ แต่ว่าบ้านก็ได้ทั้งหลังนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ แล้วก็ วิวก็สวยเหมือนกัน แต่ว่า ค่าล่วงหน้านะมันแตกต่างกันที่นั่นอ่ะ10,000 ยูโรนะเป็นหมื่นเลยนะ แฟนบีเขาก็เตรียมเงินไว้ แต่พอเราจะแบบไปจ่ายไปอะไรอย่างนี้เขาก็มีปัญหานะคะ เราก็เลยนะคะไม่ได้แบบว่าไปเช่าอยู่เนาะก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ค่อยๆหาไปจนเรามาเจอที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะเราก็เสียค่าล่วงหน้านะ แต่ว่าแบบว่า เสียน้อยมากนะคะ เสียไปแค่1,800 ยูโรนะคะ ประมาณ 3 เดือน 7 3 21 2 เดือน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันรวมแล้วประมาณ 2,000 นะคะ ก็ไปทำเอกสารทำอะไรเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จ่ายค่าล่วงหน้าไปแหละ แล้วก็ค่อยๆซ่อมค่อยๆอันนี้ไปนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็ได้นะคะ ก็ได้มานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังในถึงขั้นตอนซ่อมนะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านนะคะ เขาเป็นคนที่แบบใจดีมากเลยนะ เวลาที่เรานะคะไปซ่อมไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันกับเจ้าของบ้านเนาะเขาก็บอกว่าเธอซ่อมไปเลย แล้วก็ส่วนเขาอ่ะก็จะเป็นคนซื้อของให้นะคะ แล้วก็ คือเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเขามันเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าในที่นี่คือมันบ้านที่มันไม่มีคนอยู่นะเพื่อนๆ มันก็เป็นธรรมดานะที่มันทรุดโทรมนะคะ แต่พอเราแบบว่าทำสีใหม่เปลี่ยนประตูอะไรใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูดีนะคะ ก็ดูดีขึ้นมานะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านที่เรา ไปทำอยู่นี่นะคะ เป็นบ้านเช่านะคะ บีเช่าเขาบีไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าแฟนของบีเขาก็จะปลดเกษียณแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อนะคะ มันก็เป็นภาระผูกพันนะคะ แฟนบีใกล้จะปลดเกษียณแล้วก็เลยไม่อยากจะรับภาระตรงนั้นนะคะ ก็เลยเป็นว่าเช่าเขาไปนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วีนแล้วก็ ไปซ่อมบ้านอยู่เรื่อยๆนะคะ ปีหน้านั่นแหละค่ะประมาณเอาอีก ประมาณ 2-3 เดือนมันก็ไม่ได้ไกลเนาะเพื่อนๆเนาะพูดถึงคำว่าปีหน้านี่เหมือนจะไกลมากไม่ได้ไกลนะคะ ก็นี่แหละอีก 2-3 เดือนใกล้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนบีเขาทำ ซ่อมเสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ย ก็จะได้เข้าไปอยู่เร็ว อาจจะอยู่แบบ อาจจะได้เข้าไปก่อนสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่บีก็ไม่รีบค่ะบีก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เขาเอา ให้แฟนอะสะดวกที่สุดนะเพื่อนๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เอาละจ้ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ยาวอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เอา มารีวิวหอยให้ดูนะคะ หอยที่เราไปซื้อมาจากโฮเฟอร์นะ ว่า มันเป็นยังไงนะคะ โอเคมากเลยนะ เพราะว่ามันอ้วนดีค่ะเนี่ย ตัวเล็กนะแต่อ้วน นี่นะคะ อร่อยค่ะ นิ่มดี ไม่เหนียวไม่แข็งนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้บีก็ไปแล้วนะคะ ก็ เข้ามาพูดคุยนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆเนาะมาอัปเดตกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปถึงไหนแล้วเนาะเพราะว่าบีก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ มาให้พี่ๆได้ดูเนาะก็เลยมาอัปเดตกันอยู่ที่ในครัวในบ้านนะคะ เวลาที่บีไม่ได้ไปไหนนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.